ปิดตาสัมผัสใจ บทที่ แปด เหมือนแพรที่กำลังถักไหมพรมอยู่ต้องหยุดมือลงแล้วเงี่ยหูฟังเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นหูแม้คราวนี้มันจะเบามากก็ตาม คุณแท็ก เฮ้ยเธอจับฉันได้ทุกที มีหูทิพย์หรือไงเรา คนที่เพิ่งแอบย่องเข้ามาทางด้านหลังของโซฟาบ่นกระปอดกระแปดก็จะทรุดลงนั่งข้างๆหญิงสาวที่ตอนนี้กลับมาถักผ้าไหมพรมในมือต่อ พรุ่งนี้มีนัดทำกายภาพบำบัดตอนเก้าโมงนะ ธีรวิทย์เอ่ยต่อ คนฟังหยุดงานในมือที่ทำอยู่แล้วหันมาทางชายหนุ่มก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเกรงใจ แพรบอกแล้วไงคะ ว่าให้คนงานไปส่งก็ได้ คุณแท้ไปส่งแพรที่โรงพยาบาลอาทิตย์ละสองสามหนแบบนี้จะเสียงานเปล่าๆ แพรเกรงใจนะคะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกฉันเองก็ไม่ได้มีธุระอะไร ช่วงนี้งานในไร่เองก็ไม่มีอะไรมาก ถึงไม่ได้ไปก็ไม่กระทบหรอก ชายหนุ่มเจ้าของไร่อธิบายแต่สีหน้าของหญิงสาวกลับไม่ได้ดีขึ้นแม้แต่น้อย ตอนนี้เหมือนแพรไม่สามารถบอกได้เลยว่าตนเองรู้สึกอย่างไร เธอทั้งดีใจปลื้มใจที่เขาเอาใจใส่เธอถึงเพียงนี้ แต่อีกใจก็เกิดอาการกลัวขึ้นมา กลัวว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้จะถลำลึกไปมากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะเพียงแค่นี้เธอก็พอจะรู้แล้วว่าตัวเองตกหลุมรักธีรวิทย์เข้าเต็มเปาซะแล้ว แต่เธอรู้ดีว่าของขัดดอกที่ไม่สมบูรณ์พร้อมอย่างเธอนั้นไม่คู่ควรกับเขา และเธอนั้นก็ไม่รู้ว่าชายหนุ่มคิดเช่นไรกับเธอ ที่ทำดีด้วยเป็นเพราะรักหรือเพราะสงสาร เธอไม่แน่ใจจริงๆ แต่สมองก็คิดเอนเอียงไปทางอย่างหลังซะเกินครึ่ง เออจริงสิ ทีมมันโทรมาบอกว่าอีกสามวันมันจะขึ้นมาที่นี่ จู่ๆธีรวิทย์ก็โพล่งขึ้นมาราวกับเพิ่งนึกขึ้นได้ ดีจัง คุณทีมต้องหาทางออกได้แน่ๆเลยค่ะ อีกอย่างแพรอยากเจอเขาตัวเป็นๆเหมือนกัน หญิงสาวกล่าวพร้อมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อยากเจอมันทำไม คนข้างกายหันขวับมามองคนอารมณ์ดีพร้อมเอ่ยเสียงเขียว ก็อยากรู้เหมือนกันว่าฝาแฝดนี้จะเสียงเหมือนกันมากแค่ไหน ปาวีเล่าให้ฟังว่าคุณแท้กับคุณทีมหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกขนาดแกที่เป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กบางครั้งถ้ายืนไกลๆยังแยกไม่ออกเลยค่ะ เห็นฉันกับน้องชายเป็นเรื่องสนุกซะงั้น ก็มันน่ารู้จริงๆนี่นา ไม่รู้ว่าแพรจะแยกเสียงคุณสองคนออกหรือเปล่า ชายหนุ่มมองดวงหน้าน่ารักของคนตัวเล็กกว่าอย่างเอ็นดูก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบาราวกับพูดเพื่อให้ตัวเองได้ยินเท่านั้น เธอแยกออกอยู่แล้ว สามวันต่อมารถสปอร์ตคันหรูของแฝดคนน้องตระกูลพัฒนาไพศาลก็จอดเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าบ้านไร่หลังงาม ทนายสาวคนเก่งเดินลงมาจากรถพร้อมกับสูดอากาศอันบริสุทธิ์เข้าเต็มปอด นานๆเธอจะออกมาต่างจังหวัดสักที ดีที่ตอนนี้เธอยังไม่ได้หางานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง หลังจากได้งานแล้วเธอคงมาเที่ยวแบบนี้บ่อยๆไม่ได้แน่ หลังจากล็อกรถเสร็จเรียบร้อยและสั่งให้คนเอากระเป๋าเข้าไปเก็บด้านในบ้าน ธีรวัฒน์ก็เดินตามมาสมทบกับหญิงสาว และเพียงไม่นานเจ้าบ้านที่หน้าตาเหมือนชายหนุ่มข้างกายเป๊ะแบบทุกกระเบียดนิ้วก็เดินออกมาต้อนรับ อคิราส่งยิ้มเป็นมิตรให้แก่เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอหน้ากันมากว่าสิบปี เธอรู้จักธีรวิทย์เพียงเผินๆเท่านั้นเพราะตอนมัธยมต้นเธอและเขาอยู่กันคนละห้องในขณะที่เธออยู่ห้องเดียวกันกับแฝดคนน้อง มีอยู่หลายครั้งเหมือนกันที่เธอลองคิดเล่นๆดูว่าถ้าหากสลับกันเป็นเธอไปอยู่ห้องเดียวกันกับธีรวิทย์เธอจะตกหลุมรักเขาเช่นเดียวกันหรือไม่ แต่พอคิดไปคิดมาคำตอบที่ได้ก็คือไม่ทุกครั้งไป เธอรักธีรวัฒน์ที่ตัวตนของเขา เขาที่เป็นคนไม่แยแสใครแต่กลับช่วยเหลือเธออยู่หลายครั้งหลายครา เขาที่เป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายทำให้เธอหลงอยู่ในกับดักรักของเขาอยู่หลายปีดีดักก็ยังหาทางออกไม่ได้ หลายคนหาว่าเธอบ้าและเธอก็คิดว่าเธอคงเป็นบ้าจริงๆ
เอแคลร์
ธีรวิทย์มองหน้าอาคิราสลับกับธีรวัฒน์ไปมาอย่างสงสัย เขาไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้มากว่าสิบปีหลังจากที่เขาย้ายไปเรียนต่างประเทศตอนมัธยมปลายจนจบมหาวิทยาลัยจนออกมาทำสวนทำไร่เขาก็ไม่เคยได้พบอาคิราแม้แต่ครั้งเดียว เขาพอรู้ข่าวอยู่บ้างเรื่องที่สาวเจ้าแอบรักน้องชายของเขาข้างเดียวแต่ก็รู้ๆกันอยู่ว่าธีรวัฒน์นั้นนิสัยเป็นอย่างไร อะไรที่จะทำให้เขาต้องถูกผูกมัดเป็นของใครเพียงคนเดียวธีรวัฒน์จะหาทางหนีอย่างแน่นอน แล้วแบบนี้สองคนนี้มาด้วยกันได้อย่างไร ไม่เจอกันนานเลยนะแท็ก ฉันไม่เห็นนายมางานเลี้ยงรุ่นเลย อคิราเปิดบทสนทนาด้วยรอยยิ้มสดใส
เธอไม่เห็นหรอกเพราะมันไม่เคยไปสักครั้ง มันชอบอยู่คุยกับวัวกับควายของมันที่นี่มากกว่า
คนเป็นน้องได้ทีรีบแขวะ
ไอ้ทีมนั่นปากเหรอ
เชิญคุณคุณเข้าไปข้างในกันดีไหมคะแดดเริ่มจะร้อนแล้ว เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งกันพอดี คนเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆอย่างวิไลรีบเข้ามาห้ามทับในทันทีเป็นเรื่องปกติที่สองพี่น้องจะชอบหาเรื่องเย้าแหย่กันไปมา แต่เมื่อดูจากสีหน้าอึดอัดของหญิงสาวผู้มาใหม่นางเดาว่าคงยังไม่เคยเจอสองคนนี้ปะทะคารมกัน ได้ฟังคนสูงวัยกว่าเตือนหนุ่มทั้งสองจึงยอมเงียบแต่โดยดี
ป้าวิครับคิดถึงจัง
พูดจบธีรวัฒน์ก็เข้าไปกอดวิไลแน่นจนนางร้องโอดโอยบนกระบอดกระแปดใหญ่ เมื่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันพอประมาณก็พากันเข้ามาในบ้านไร่ ระหว่างนั่งลงที่โซฟาตัวยาวในห้องรับแขกวิไลก็นำน้ำและของว่างมาเสิร์ฟก็จะขอตัวไปทำงานของตนต่อ ธีรวิทย์จึงรีบเอ่ยถามสิ่งที่อยากรู้อย่างไม่อ้อมค้อม
เอแคร์เป็นทนายที่เก่งมากๆฉันเลยปรึกษาเรื่องนี้กับเธอแล้วก็ชวนมาที่นี่ด้วยเผื่อจะเจออะไรเพิ่มเติม
ธีรวิทย์พยักหน้าเข้าใจแต่ในใจนั้นกลับเต็มไปด้วยความสงสัยแต่เขายังไม่อยากเสียมารยาทถามอะไรตอนที่หญิงสาวกำลังนั่งอยู่ด้วยจึงกะว่าจะไปเค้นถามกับน้องชายเอาเองทีหลัง หลังจากคุยกันเรื่องจิปาถะเล็กน้อยชายหนุ่มเจ้าของบ้านก็นำน้องชายและแขกของเขาไปยังห้องนอนแขกที่ชั้นสอง เมื่อเปิดประตูเข้ามาอาคิราก็เห็นกระเป๋าเดินทางใบเล็กของตนอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้ว แต่ชั้นบนมีแค่สองห้องนอนเท่านั้นหญิงสาวจึงเอ่ยปากอย่างเป็นห่วง แล้วทีมนอนห้องไหนล่ะ ธีรวัฒน์กำลังจะเอ่ยปากว่านอนกับพี่ชายฝาแฝดก็ได้เพราะเตียงของเขานั้นเป็นขนาดคิงไซส์ใหญ่มาก แต่ธีรวิทย์ก็เอ่ยแทรกขึ้นมาก่อนว่า
นอนห้องข้างล่างเฮ้ย นั่นมันห้องนอนแม่นะ
คนเป็นน้องรีบโวยวายทันที
แล้วไงก็นอนได้เหมือนกัน
คนเป็นพี่ตอบหน้าตาเฉย
ก็รู้ว่าแม่ไม่ชอบให้ใครไปใช้ห้องนอนของแก แม่ไม่รู้หรอก
คนดันทุรังทำท่าจะเดินลงบันไดแต่ธีรวัฒน์ก็ยังไม่หยุดโวยเขารู้ดีว่ามารดาของตนนั้นมีนิสัยประหลาดอย่างหนึ่งคือไม่ชอบให้ของไม่เป็นระเบียบ เห็นของรกรุงรังไปต้องจัดการทำความสะอาดร่ำไปจนออกจะเหมือนโรคจิตชนิดหนึ่ง ซึ่งท่านเริ่มเป็นหนักเมื่อพ่อเสียโดยเฉพาะของของตัวเองใครก็ห้ามแตะ แม้แต่ลูกก็ห้าม ห้องนอนของท่านขณะสามีอย่างชัยวัฒน์ยังทำได้แค่เข้าไปนอนกับอาบน้ำ ถ้านอกเหนือจากนั้นท่านจะไม่กล้าแตะอะไรของภรรยาให้เคลื่อนที่เด็ดขาด เพราะแค่เพียงเซนติเมตรเดียวคุณนวลละออก็จะรู้ได้ทันทีและจะปรี๊แตกไปเก้าวันสิบวัน ห้องนอนของท่านที่บ้านไร่แห่งนี้ธีรวิทย์ก็รู้ดีพอที่จะไม่ให้เด็กเข้าไปทำความสะอาดรอท่านมาเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ให้ท่านมาจัดการเอง แต่นี่กลับจะให้เขาไปนอนที่ห้องนั่นราวกับจะแกล้งกันก็ไม่ปาน
แล้วถ้าเด็กในบ้านแอบไปบอกฉันมา
พลันเสียงบางอย่างหล่นลงมากระทบพื้นก็ดังออกมาจากห้องนอนของธีรวิทย์ ชายหนุ่มเจ้าของห้องไม่รอช้ารีบเปิดประตูพรวดพราดเข้าไป ธีรวัฒน์รีบเดินตามเข้าไปเมื่อพี่ชายรีบเปิดประตูอาเอาไว้ อคิราเองที่กล้ากล้ากลัวกลัวด้วยไม่อยากยุ่งเรื่องของคนอื่นยังอดไม่ได้ที่จะเอื้อมหน้าเข้าไปดู เมื่อไม่เห็นคนในห้องแต่ได้ยินเสียงโอกอากเหมือนคนอาเจียนดังออกมาจากห้องน้ำแถมยังได้ยินเสียงปลอบจากคนเป็นพี่ที่หาฟังได้ยากยิ่งนักธีรวัฒน์ก็ค่อยๆเดินเข้าไปหยุดยืนตรงหน้าประตูห้องน้ำที่เปิดกว้างอคิราเดินตามชายหนุ่มมาติดๆและเห็นตาคมของธีรวัฒน์ฉายแววตกใจ หญิงสาวจึงหันหน้ากลับไปมองภาพตรงหน้าก็เห็นธีรวิทย์กำลังลูบหลังหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังนั่งอาเจียนใส่โถส้วมอยู่บนพื้นอย่างหมดแรง
ก็บอกแล้วว่าจะให้ท้องว่างตอนเช้า ทำไมไม่หาอะไรกิน อย่างน้อยให้ปวิชงนมอุ่นๆให้ดื่มก็ยังดี
ธีรวิทย์เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนคนเป็นน้องชายยืนอึ้งตะลึงพูดอะไรไม่ออกอยู่ที่เดิม ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ธีรวิทย์จะแสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใยใครเช่นนี้ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครขณะที่สั่งให้ปวิชงนมมาให้ตัวเองได้ ก็แพรกินไม่ลง หญิงสาวคนนั้นเถียงเสียงแหบแห้ง
กินไม่ลงก็ต้องกิน ไอ้หมอมันบอกแล้วไง ว่าถ้าไม่กินก็ไม่หาย อ้วกอยู่แบบนี้
ชายหนุ่มเอ็ดเสียงไม่ดังนักเขาดูจะไม่สนใจคนที่ยืนมองอยู่ทั้งสองแม้แต่น้อย ธีรวัฒน์ที่ยังยืนอึ้งอยู่ที่เดิมเริ่มขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อในหัวเริ่มปะติดปะต่ออะไรบางอย่างได้ ผู้หญิงคนนี้พี่ชายของเขาดูจะเป็นห่วงเป็นใยมากเป็นพิเศษแถมยังมีสิทธิพิเศษในบ้านเรียกใช้ใครก็ได้แถมยังอ้วกเอาอ้วกเอาเพียงเพราะไม่ได้กินข้าวเช้า หรือว่า ธีรวิทย์ทำผู้หญิงคนนี้ท้องอคิราที่เห็นว่าชายหนุ่มข้างกายมีท่าทางช็อกแบบเห็นได้ชัดจึงเอ่ยแทรกบทสนทนาของคู่หนุ่มสาวที่ทรุดกายอยู่ข้างๆโถส้วมว่า เออแท็ก เมื่อได้ยินเสียงของเพื่อนเก่าธีรวิทย์จึงเงยหน้าขึ้นมองน้องชายที่หน้าตาเหลอหลากับเพื่อนสาวของเขาเหมือนเพิ่งได้สติกลับคืนมา คุณแท็ก เสียงแหบแห้งปนหวาดกลัวของเหมือนแพรทำให้ชายหนุ่มก้มลงไปมองเธออีกครั้ง บัดนี้เหมือนแพรดูกังวลเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเสียงของคนแปลกหน้าดังขึ้นมา หากแต่ธีรวิทย์ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับพาเธอไปบ้วนปากที่อ่างล้างหน้าขนาดใหญ่แล้วก็อุ้มร่างน้อยผ่านหน้าทั้งธีรวัฒน์และอคิราที่ยืนจังงังอยู่ก่อนจะวางเธอลงบนเตียงกว้าง เมื่อเห็นสีหน้าไม่เข้าใจของเธอชายหนุ่มก็ก้มลงกระซิบแนบหูว่า
ทีมกับเพื่อนของมันมาแล้ว เธอนอนพักไปก่อน เดี๋ยวฉันมาหานะ
คนบนเตียงพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายขณะที่ชายหนุ่มดึงผ้าห่มผืนหนาขึ้นมาคลุมตัวให้ เสร็จแล้วธีรวิทย์ก็ส่งสัญญาณให้หนุ่มสาวอีกคู่ในห้องออกไปคุยกับเขาที่ด้านนอก เมื่อปิดประตูลงอย่างแผ่วเบาชายหนุ่มจึงอธิบายเพียงสั้นๆ
เธอเป็นลูกสาวของเพื่อนรุ่นพี่ เขาเอามาฝากให้ดูแล ไอ้แท็ก เขาเอาลูกสาวมาฝากแล้วแกยังไปทำลูกเขาท้องอีกเหรอไอ้บ้าเอ้ย เด็กนั่นบรรลุนิติภาวะหรือยังไม่ใช่ว่าแกพรากผู้เยาว์แล้วไอ้ทีมมึงจะบ้าเหรอ